จตุมหาราชสูตร ว่าด้วยท้าวมหาราชทั้งสี่ ภิกษุทั้งหลาย ในวันแปดค่ำแห่งปักษ์ เทวดาผู้เป็นบริวาร ผู้ช่วยเหลือของท้าวมหาราชทั้งสี่ เที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ มีการทำบุญกันอยู่ มีอยู่มากหรือหนอ หมายเหตุ อยู่จำอุโบสถ ในที่นี้หมายถึง อธิษฐานอยู่จำอุโบสถศีล กล่าวคือ ศีลแปด เดือนละแปดครั้ง ปฏิชาคระอุโบสถ หมายถึง การรักษาอุโบสถศีล ในวันรับและวันส่ง วันรับคือ วันสี่ค่ำ เจ็ดค่ำ และสิบสามค่ำสำหรับเดือนขาด หรือวันสิบสี่ค่ำสำหรับเดือนเต็ม วันส่งคือ หกค่ำ เก้าค่ำ และหนึ่งค่ำ การทำบุญในที่นี้หมายถึง การถึงสรณะว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก รักษาศีล บูชาด้วยดอกไม้ ฟังธรรม จุดประทีปพันดวง และการสร้างวิหาร ในวันสิบสี่ค่ำแห่งปักษ์ บุตรของท้าวมหาราชทั้งสี่ เที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีอยู่มากหรือหนอ ในวันอุโบสถสิบห้าค่ำนั้น ท้าวมหาราชทั้งสี่ เที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตัวเองว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีอยู่มากหรือหนอ ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีอยู่น้อย ท้าวมหาราชทั้งสี่ย่อมรายงานเหตุนั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่นั่งประชุมร่วมกันในสภา ชื่อสุธรรมา ว่าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ผู้เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีจำนวนน้อย เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์จึงพากันเสียใจว่า หมู่เทพจักเสื่อม หมู่อสูรจักบริบูรณ์ ก็ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ผู้เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีจำนวนมาก ท้าวมหาราชทั้งสี่ย่อมรายงานเหตุนั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่นั่งประชุมร่วมกันในสภา ชื่อสุธรรมา ว่าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ผู้เกื้อกูลมารดา เกื้อกูลบิดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อยู่จำอุโบสถ อยู่จำปฏิชาคระอุโบสถ ทำบุญกันอยู่ มีจำนวนมาก เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์จึงพากันดีใจว่า หมู่เทพจักบริบูรณ์ หมู่อสูรจักเสื่อม จากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จตุมหาราชสูตร ข้อ สามสิบแปด หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก